นุสรณ์สานหัวใจสร้างการแพทย์ไทยก้าวไกลไปด้วยกัน เพราะทุกชีวิตของคนไข้คือหัวใจของเรา
และสำหรับช่วง Weekly Mind ในวันนี้นะคะ จะมีเรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจมาฝากกันนะคะ เพราะว่ากรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เขาได้เดินหน้าพัฒนาชุมชนนะคะ ให้มีความยั่งยืน จะเป็นอย่างไรติดตามกันได้กับช่วง Weekly Mind ค่ะ
Weekly Mind.
ในสถานการณ์ปัจจุบันของสังคมไทยนะครับ ตอนนี้เผชิญอยู่กับสภาวะหนี้สินครัวเรือนที่สูงขึ้น และรวมถึงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน สภาพเศรษฐกิจและสังคมอย่างหนักครับ กรมการพัฒนาชุมชนจึงได้หาทางแก้ไขปัญหา ด้วยแนวคิดการเดินตามรอยพระยุคลบาท จึงเชื่อมั่นว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้น จะเป็นหนทางเดียวของประเทศชาติ ที่จะสามารถรอดพ้นจากวิกฤต และภัยพิบัติทั้งหลาย จึงจัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลครับ
ครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ มีหยังน้อและปัญหาที่ว่านี่มีหยังแน่อยากเล่าสู่ฟังแหน่ค่ะ เพื่อจะได้หาแนวทางแก้ไขซอยกันนะคะ
ครับปัญหาของพวกเฮาก็เรื่องของเกษตรกรรมนี่แหละครับ ก็คือเฮาสิประสบปัญหามาตลอดครับ
ครับเฮาก็เจอปัญหาสารพัด เจอปัญหาหน้าแล้งปีใดน้ำดีแทนที่เฮาจะได้ผลผลิตก็ถูกน้ำท่วมเสียหายหมด
ยังต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุน ผลผลิตก็บ่ได้เก็บเกี่ยว ดอกก็มาทบกันกับต้น ซ้ำเติมเกษตรกรแบบพวกเฮาจักสิหาทางแก้แบบใดค่ะ
ครับใจเย็นๆก่อนนะครับทุกคน ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอเพียงแต่ว่าเราต้องเชื่อมั่น ว่าทุกปัญหามีทางออก อย่างเช่นที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนสารพีท่าช้างแห่งนี้นะครับ เราก็มีการส่งเสริม ให้สมาชิกรวมกลุ่มกัน เพื่อที่จะพัฒนาตนเองในการทำเกษตรแบบยั่งยืนและพึ่งตนเองได้ และเราได้มีการจัดทำโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลครับ ทุกคนครับ และนี่ก็คือรูปแบบการจัดการพื้นที่ ที่เรียกว่าโคกหนองนาโมเดล ซึ่งถ้าพวกเรา ได้ศึกษาอย่างเข้าถึง และเอาไปปฏิบัติอย่างจริงจัง พวกเราก็จะรอดพ้นจากวิกฤตภัยแล้ง น้ำท่วมที่ซ้ำซากอยู่ทุกๆปี และเรายังมีความมั่นคงทางด้านอาหารอีกด้วยครับ
ผมว่านี่เป็นโอกาสที่เราจะรอดพ้นจากวิกฤตต่างๆได้อย่างยั่งยืนแม่นบ่พี่น้อง
ครับผมจะได้เสนอน้อมนำหลักทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9มาใช้ในการประกอบอาชีพชาวบ้านทุกคนจะได้มีชีวิตอยู่อย่างสมดุลครับ
เยี่ยม
เอาไปเฮ็ด
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงเป็น
ครับสวัสดีครับลุง สวัสดีครับท่านพัฒนากรท่านผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ค่ะมาบ่ได้เจอกันโดนเป็นจังไดสบายดีบ่คะ
สบายดีไม่แห้งอยู่ครับพัดตั้งแต่มาเฮ็ดโครงการโคกหนองนาโมเดลน้ำเพิ่นนี่เฮ็ดขึ้นมาก็บ่มีปัญหาทั้ง
ค่ะ
อ้า
พัฒนากรทั้งผู้ใหญ่บ้านถูกใจหรอกครับ
ว มีปัญหาหยังก็แจ้งกันได้เพราะคนกันเองทั้งนั้น
จะเฮ็ดตัวนี้ขึ้นนะครับโคกหนองนานี่มันเฮ็ดให้เขามีรายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาขายผลผลิตจากพืช3อย่างประโยชน์4อย่างและการในที่มาเก็บค้างน้ำไว้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อว่าได้หดต้นไม้กับเลี้ยงปลาไปกินนี่ครับ
นี่แหละค่ะเห็นบ่ถ้าเฮาลองหันมาเปิดใจยอมรับการพัฒนาเนาะค่ะเฮาก็จะประสบความสำเร็จแบบที่เฮาเห็นอยู่ทุกมื้อนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับยังแต่ผมขอขอบคุณท่านพัฒนากรท่านผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะค่ะค่ะยินดีค่ะ
อันที่ได้ไปนำโครงการดีๆนี่เขามาในหมู่บ้านเป็นตัวอย่างของทุกคนที่ได้เฮ็ดมีรายได้ครับ
อ้าวเราเฮ็ดกันหยังอยู่หรือลุงนี่
กำลังสิปลูกต้นไม้มันไปหอบ้สานี่ครับ
โอ
ค่ะ
หัวหน้าคันเฮาได้มาแล้วก็ซอยพี่ซอยน้องปลูกต้นไม้ครับ
ค่ะค่ะเนาะซอยเพิ่น
ต้นไม้นำพี่น้องเฮา
นับเป็นการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล จนทำให้เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ แบ่งปันซึ่งกันและกัน มีความมั่นคงทางด้านอาหาร จนกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งบนวิถีความพอเพียง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ ที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะคะ เขาได้เริ่มพัฒนาแล้วก็สร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้กับชุมชนค่ะ เอาละค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ จิ๊บยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจ